อืมในนี้ร้อนอยู่นะ นี่มันออกมาตัวใหญ่มาก
มันอยู่ได้ไงเนาะในไข่อะลูก
อยู่ อยู่ได้ไงไม่รู้มันขี้ในนั้นเหรอ
ลกมันไง นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาเปลือกเขาออก
ตัวนั้น
ชึบอ่า
น่ากลัว
เหลืออีตัวเนี้ยสิยังไม่ออก ในอีตัวนี้กำลังบุ๊ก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 ไม่เห็นปะเอ้ยไม่เห็นปะหนูเห็นปะ
แม่ ไม่เห็น แต่มันกิ้งแล้วนะไอตัวนั้นแหละ
น้ำอะไร
น้ำเปล่า น้ำก๊อกอะ ให้มันนิดนึง
ตัวนี้ยังยังยังไม่นี่เลย
มันไม่มีแรงกัน นั่น
จะปิดปิด